ก็ ปึ๊บใส่ความน้ำหนักส่วนสูงอะไรก็ใส่ให้ครบอ่ะ ก็ อุณหภูมิเท่าไหร่ใจเท่าไหร่นี่ก็ยังไม่ได้เอาหรอก13ไฟไม่ได้เอาหรอก แต่ chief complaint ตัวนี้สปสชเอา มีไหมฮะนี่มันฉีดแล้วก็ MMR มีใครทำ MMR ตั้งไว้มีไหม ขีดเข้าไปมีคนตั้งฟอร์มไว้แล้ว แค่แก้ มาฉีด MMR 1แก่2 1ก็แก้ JE ฉีดไหมไม่ได้ฉีดที
ไม่
แล้วก็ PI chief complaint และ PI อันนี้ก็คือสมมุติแบบแบบนี้ อันนี้คือสมมุติแบบ ถ้าไม่อยากก็ไปแก้คำนี่คือสมมุติแบบที่ audit เยอะตรวจ โอเค Lepas tu ICD-10 MMR ada lagi Z terus saya ingat lah Z 741 ไหม ไม่ใช่ <laughs> ลืมแล้ว TV แล้วไม่ใช่
A มา Z2774
โอ้dah sampai lah. Oh ya, betul.
นี่ขึ้นแล้ว
อ๋อ Z apa?
774
27ที่นี่ไม่มีจุด Kalau J ada จุด อ๋อดีฮอสก็ไม่มีจุดแค่พอโรงพยาบาลใช่ไหม274โอเคก็ต้อง enter นะถ้าไม่ enter มันไม่ลง ไม่ลงแสดงว่าไม่ถือว่าคุณยัง
ยังไม่เข้า
ไม่อันนี้ ก็ปกติก็มันจะ auto ไว้ ถ้ามีจ่ายยาก็ใส่ยา ถ้าไม่มียาก็ไม่เป็นไร พาราไซรัป คำนวณยาทุก
Budak duduk penuh lagi.
นี่ฮะต้องอย่านะฝึก เราทฤษฎีต้องถามก่อน ถามแล้วก็จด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 ถ้าเราเทียบโอเค Lepas tu ทีนี้ <coughs> มันจะต้องไปสองระบบ ระบบแรกก็คือ ระบบเด็กวัคซีนล่ะ อันนี้คือหน้าให้ยามารับบริการมารับยา ทีนี้จะส่งยาเข้าสู่คลินิก โหมดคลินิกมันมี2โหมด อันนี้วัคซีนเด็กแรกเกิดก็คือ0ถึง1ปี11เดือน0ถึง11เดือน
อืม
ก็คือวัคซีนที่จะฉีดได้ก็คือ MMR 1ลงมาถึงอายุเยอะเกิน1ปีแต่วัคซีนที่จะอยู่ก็คือจะอยู่ในส่วนนี้
ก็คือถ้า MR 1ลงไปก็คือได้
JE 1ก็ลงตรงนี้แต่ถ้ามากกว่าก็คือ MMR 2 JE 2พวกนั้น DTP 4เนาะก็มาเด็ก1ถึง6 ปี
1-5 ลอง
นี่เราก็ต้องไม่ติ๊กเด็กแรกเกิด แต่ก็มันจะพาไปหาคลินิกให้ อ่ะ lama ni baik ni ni. <laughs> ใจมันปุ๊บปัดแสดงว่า เด็กkita ke เนี่ยแสดงว่ามีสองตัวนี้ada apa มันเกี่ยวกับไอที โล่งเลย โล่งเลยมานาตาเคสนี้ไม่เคยได้อันนั้นวัคซีน
อืม
อันนี้ตอนจะใส่วัคซีนที่เราเคยนี่วัคซีนรับวัคซีนที่อื่น
อืม
เลยใส่เหมือนกัน
อืม
อย่ารับวัคซีนวัน BCG รับวันที่ว่า
BCG 19 เดือน 3
19/03/2566
66
ปึ๊บ BCG ที่ไหนเท่าไหร่
ก็ไม่เข้าโรงพยาบาล
บ้านมาอยู่
มาอยู่
11426นี่ได้รับจากปุ๊บกดตรงนี้มันจะหาให้โรงพยาบาลให้
อืม
ตัวที่2 HB
อืม
ก็วันเดียวกัน
วันที่ 17
วันเดียวกันอ๋อวันที่ 17 17 ทับ
17 คลอดแล้วก็ก่อนกลับ BCG
อ๋อ66แล้วก็ HIP 1 11426ปึ๊บกดตรงนี้ขึ้นโรงพยาบาล
ลงรับคลินิกไหม
ก็คลินิกมันไม่มี hot code ใส่โรงพยาบาลมาเยอะไปก่อนเลยก็ได้
อืม
แล้วก็ DTP HIP ยังไม่ได้เลยที่ไหน
ถ้าของ เรา
ฉีดที่ไหน DTP HIP
ดี ประมาณitu ที่ไหน
ถ้าไม่รู้ก็ใส่โรงพยาบาลมาเยอะไปเลยเดี๋ยวได้รับวัคซีนวันที่
อืม
21/06/2566 DTP HIP กิฟเข็ม1นะ
อืม
11466 IPV แก OPV
โอ้
มีโรต้าด้วยเหรอเนี่ยนะ
น่าจะ
/06/2566 อันนี้กรณีที่แกทุกเคสละเคสที่ไม่มีประวัติที่เรา
อืม
OPV 1ใช่ไหมแก IPV O
อืม โอ้
แนวทางเก่า อันแนวทางใหม่ IPV 1 IPV 2 ไม่ต้องให้อันนี้ครบหรือยังที่จะรับที่อื่น
อืม
โอเคเราตัดได้ได้ได้
อะไร
โอเค ทีนี้มาวันนี้ นี่ ข้อมูลการคลอดก็ไม่สมบูรณ์นี่มันจะส่งผลด้วยนะ เด็กคนนี้ไม่ได้ถูกเยี่ยมหลังคลอดนี่นะ
อืม
ต้องถาม ANC หน่อย อ่ะเพิ่ม visit ต่อเมื่อกี้ visit เปิดแล้วเรามาเพิ่ม
อืม
visit ที่นี่เราจะบริการอยู่ในคลินิกเมื่อกี้ห
อืม
น้าเชิงรับนี่หน้าเชิงรุก ที่นี่นะวันที่นี้ปึ๊บ ทีนี้อยากจะถามว่าเนี่ยเจอมาแล้วนะมาเปิดบริการแล้วคุณจะแก้ไขของหรือว่าส่งตรวจใหม่แต่ถ้ากดส่งตรวจใหม่ปุ๊บมันจะ double visit
อืม
ของวันนี้เชิงรับแล้วก็แค่แก้ไข visit เก่า น้ำหนักเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่มันจะคำนวณศีรษะเท่าไหร่ใส่ไปก่อนนะ แล้วค่อยมาแก้ จริงๆต้องใส่แล้วก็มันจะคำนวณให้ว่าเตี้ยอะไรก็ตั้งหน่อยแดงออกก็ หน้านี้แค่นี้เองkalau kita buat dulu lah demo lain tu ya tem habis kita เอาแบบมินิมอล
อืม อืม เอาให้ว่าเขาอยากรู้อะไร
แล้วก็สำคัญคือวัคซีนวันนี้ฉีดวัคซีนอะไรให้ตรง วัคซีน MMR ปึ๊บ ล็อต
อ่า
ไม่มี ล็อตที่เดี๋ยวค่อยใส่ตัวนี้ ประเด็นล็อตในเวอร์ชันนี้ไม่มีปัญหาแต่ปีถ้าเวอร์ชันที่จะส่งมอบเคลมทันทีจะต้องเอาข้อมูลจากตัวเนี้ยมันจะดึงมันจะลิงก์เข้ามาตัวนี้
อืม
ปึ๊บได้มาแล้วมาดูสิ มันมีการนัดด้วยนะต้องใส่จะใส่การนัดก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นี่ปัญหา
24 เดือน 4
9คลินิกที่นัดสุขภาพเด็กดี ถ้านัดเนี่ยเราก็จะได้กรองตัวนัดได้ด้วยนัดวัคซีนก็พอ
อ่าแล้วก็ DTP 2
DTP 2 DTP 22
อืม
DTP 2 แล้วเราเวียนบอกว่าไปนี่ พอกดบันทึก ปุ๊บพอกดบันทึกข้อมูลหน้าเด็กเนี่ย ตัววัคซีนวันที่นี่ก็จะมา
อืม
ถ้าวันที่ไม่มาแสดงว่าอัตราส่วนไหน พลาดละ
อืม
แล้วก็บันทึก ตรงนี้ ทีนี้ หน้านี้ก็บันทึก เมื่อก่อนตอนไม่ต้องมีส่งมอบเคลมเท่านี้ก็จบกระบวนการ
อืม
พอมาเป็นมอบเคลมก็ต้องเข้ามอบเคลม ได้เข้าตัว XE เขาเรียกว่า Host XP XE เพื่อจะส่งมอบเคลม
MDA
MDA ทีนี้โมนาลไว้เราคิดดู จะถามเรื่องรหัสม็อบเคลมอยู่มันต้องเชื่อมรหัสม็อบเคลมอยู่ เปิดครั้งเดียวเราต้องล็อกอินม็อบเคลม จะใส่ กดอันไหนก็ได้ไม่มีปัญหาเลยที่ ทีนี้พอมาหน้านี้ ไปที่ Doctor One Stop Service ทีนี้มันเดี๋ยวมันจะโชว์ข้อมูลทั้งหมด รหัสม็อบเคลมมันก่อนนั้น
อะไรอ่ะ
รหัสของพี่เหรอ
รหัส
ของอีมาหรือว่าของใคร
อะไร อะไร
เดี๋ยว รอใส่
Linda
OTP นี่มันนำมาเปิดหานี่
รหัสแล้ว
รหัสม็อบเคลมเดี๋ยวจะส่ง
นูรฟาซีรา
OTP มาส่ง นุรฟาซีรา
สาม
สามนี่นะ
หา
อืม
ก็ดับเบิลคลิกที่ชื่อย่อ ปึ๊บ
ไม่รู้
ไปจะถามเคลม รหัสล็อกอินก็บอก ล็อกอิน
ล็อก
ชื่อ
Iman
อีมาน I ใช่ไหมอีมาน I ตัวใหญ่ใช่ไหม
E
E ตัว E ใหญ่หรือว่า E เล็ก
E ใหญ่คนเป็นภาษาเลย
E underscore 0 9 4 5อันนี้ล็อกอินครั้งเดียว
อืม
ทุกครั้งที่เปิดโปรแกรม
_0945
password อะไรเดี๋ยว password ว่าก็บอกว่า
iman@9945
มี OTP เข้ามา OTP แล้วพอ ตัวตรงนี้ฐานตรงนี้มันจะไปเชื่อมกับ ฐานตัวของกระทรวง
070281 0 1
070281แสดงว่าโอเค
Ya nak kolok ya. Nak buat siap.
เดี๋ยว